สวัสดีครับผมเจอกันอีกเช่นเคยกับ eFootball 2024 นะครับ วันนี้อาจจะเห็นว่าแบบ ทีมผมทำไมค่าพลังมันน้อยจังเลยนะครับ ก็คือผมมีนี่ มาทัสดะอิชิอินะครับผม วันนี้ผมก็ไปซื้อตัวมาแล้ว ผมจะมาคุมทีมของผมนะ ก็ย้ายมาเลยจากคุมทีมชาติไทยนะ แกเล่น ถ้าเป็นสไตล์นัดก็เป็นเอาไว้นะผม ก็ค่าพลังตามนี้นะ แต่ผมเล่นไม่เป็น นะครับ ผมก็เอาเล่นที่เคาน์เตอร์แล้วกันนะหรือว่าลองเล่นเอาไว้ดีวะ ลองเล่นเอาไว้แล้วกันผมก็ไม่ค่อยมีความรู้กับเอาไว้เท่าไหร่นะผม ก็เล่นๆไปงั้นแหละ นะครับกับนักเตะวันนี้ชุดเดิมนะผม โอเคเจอในแรงกันดีกว่านะว่าอิชิจะพาทีมของผมชนะได้หรือเปล่านะ มาครับผมตอนนี้ก็อยู่ในแรงแล้วนะ ของเขาเป็นเป๊ปนะผมเป๊ปกวาร์ดิโอล่าคุมนะแต่ว่าของผมก็ อิชิอินะครับผม บาโลเตลลี่ให้มาดิเคนไลท์ ผมว่าอันนี้ผมเป็นแบบเคยเล่นแบบสไตล์เอาไวครั้งแรกนะผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ แล้วนูนเยสมาอย่างนี้เจอเตโอ ต้องเคลียร์ไปก่อนนะดิเคนไลท์ เอ้าบาโลเตลลี่กูมงไปไหน เดลิกให้มากลางครับเดอะบอย เดอะบอล ติดเดลิกนะครับผม ฟานไดให้มาเตโอ เอาแล้วเอ็มเป้ ให้ไม่สวยครับแล้วทิสตังโด มาเก็บไปได้ ดีเคนไลท์ ต้องขยับเขยื้อนนะผม เมสซี่ไม่ได้ครับ เตโอ ให้มาเดอะบอย โรดี้ ไปที่ลูโก้เดอะบอลนะครับผม แล้วเมดิสันแม่งล็อกหลอกคาร์ลอสกูหัวหมุนเลย เดอพอลเปิดมากูตัวเอ้ยโคเบลนี่หว่าไอ้สัส ไงนึกว่ากูตัวนะ บาโลเตลลี่ สปีดไม่ได้ครับผมสู้โรดี้ไม่ได้นะ เอาแล้วเอ็มเป้แทงมาอย่างนี้บาโลเตลลี่ไม่ได้เหมือนเดิมครับเบนไว้ ให้มาเดอพอล แล้วเมดิสัน ให้เดอะบอยมา เบนไว้ไม่ได้ครับติดตีคิดไลท์ แล้วออกไหม ออกครับผมลูกนี้ ติดหลอกเลยนะ เดลิกอ้าวทุ่มมาอย่างนี้เสร็จโจร ไม่ได้ครับสปีดไม่สุด ผมว่าอิชิอิมาคุมแล้วแบบสปีดนักเตะมันไม่ค่อยสุดนะผมในเกมนะ สปีดมันแบบไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมค่า stat มันไปไม่สุดนั่นแหละนะครับ มันว่ามัน drop ค่า stat ของเราลงมานะแล้ว บาโลเตลลี่โอ้โหไม่ได้ครับ เดอะพอล โอ้ยเมดิสันเมดิสัน เมดิสัน เตโอ ต้องเคลียร์ไปนะผมบาโลเตลลี่ เดอะบอย ให้มา คาร์ลอสเปิดยาวไปเลย อุ้ยมันแทงกลางไม่ได้เลยวะ เบนไว้ ให้มาเดลิก เดอะพอล แล้ว เอ้าที่ซองโดไปงึกงักทำไมเนี่ย ลูดิโก้โอ้โหไม่ได้ครับติดฟานไนออกไป เป็นคอนเนอร์นะผมของทางฝั่งเขานะ เดอะบอย เปิดยาวมาเมสซี่โม่งไปก่อนครับเมสซี่เมสซี่ โอ้โหฟานไดแม่งยืนกันเป็นฝูงเลย เนย์มาร์ เนย์มาเสียบไปก่อนนะครับ แจกไปเหลืองเน้นๆไม่ซีเรียสหรอกผมแค่เนย์มาโดนเหลืองนะ ครับเดอะบอย เปิดมา ดีเคนไลท์ไม่ได้ครับ แล้วเดอะพอลติดโคเบลครับลูกนี้ต้องเคลียร์ไปก่อนครับเตโอ ครึ่งแรกเกือบโดนนะครับผมเดี๋ยวไปดูครึ่งหลังดีกว่านะว่าอิชิจะแก้เกมยังไงนะครับผม มาครับผมต่อที่ครึ่งหลังนะอิชิของผมก็แก้เกมก็คือเอาโอกาฟอร์เข้ามาแทนเนย์มาร์นะผมแล้วก็ อะไรวะ แล้วก็เอากูตัวครับผมมาเล่นหน้าเป้านะ
Substitution in progress.
เอาอะไรเนี่ยกูยังไม่ทันมองเลย ทิสตองโดไปครับ แล้วฟานไดมาโอ้ไม่ได้ครับ ต้องโดต้องเซตก่อนนะ เอาโอกาฟอร์ไม่สวยครับ ดิเคนไลท์ได้อยู่ โอกาฟอร์ ไม่ได้ครับลูกนี้ เมดิสัน ขวาไปวอลเกอร์ ให้คืนมาเมดิสันแล้ว เมดิสันเจอคาร์ลอสเอ้าคาร์ลอสหัวอย่างนั้น แล้วไม่ออกซะด้วยครับผมลูกนี้ คาร์ลอสต้องตามมาเคลียร์ทิ้ง เอเบเป้ มาแล้ว สปีดโอ้โหสปีดสู้ไม่ได้ในเอเบเป้ เดี๋ยวพอให้มาแล้วดิคิไลท์ ต้องเน้นเกมบุกบ้างนะครึ่งหลังเนี่ย เหมือนแบบสไตล์อิชิอินะผมจะแบบ จะเน้นแบบพวกครึ่งหลังอะไรอย่างเงี้ยแก้เกมนะ กูมั่วไปงั้นแล้วผมเห็นไทยมันชอบบุกครึ่งหลังนะ แล้วโฟเดนให้มา กูตัว กูตัว ออกขวาไป โล่งๆเลยครับเมสซี่ เมสซี่ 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 มาแล้ว ทิสตองโดซ้ายมา เอาไม่ได้ครับ เดอะพอล เดอะพอล เอ้า แม่งหลังกูรั่วเลย หลังกูรั่ว หลังกูรั่ว โคเบลยังตามมาเก็บไปได้นะ ยาวไหมครับ กูตัว มองได้แล้ว ชิวๆ วอลเกอร์ วอลเกอร์ โฟเดน โอ้ว่าผมต้องไปหาความรู้สไตล์เอาไว้นะว่ามันเล่นยังไงนะ เอ้า เหมือนจะฟาวล์นะกรอบเขตโทษนะผม เดี๋ยวผมว่าผม ไม่ได้แล้ว อย่างนี้มันไม่ได้การนะครับผม
Substitutions taking place.
เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนแผนการเล่นนะครับ อิชิเล่นคิกเคาน์เตอร์แล้วกัน นะผมถึงค่าพลังจะ52แต่ว่าไม่มีทางเลือกแล้วนะครับผม ต้องตามน้ำนะครับ ไม่มีทางเลือกแล้ว เราอาจจะโดนยิงจากลูกฟรีคิกนี้ก็ได้นะผม ใครไม่รู้ เราต้องพยายามปิดตัวดีๆไปนะ ผมคิดว่าเขาคงแบบไม่ปั่นเข้าหรอก อย่างนั้นดิ มานี่ครับ กูตัว โอ้ย กูตัวแม่งเก็บบอลไม่ได้ปะ ไปครับ กระจายไป กระจายออกไปแล้ว เอเบเป้ กฟอ ให้มาติดโรดี้ครับ โรดี้ให้มา หาแลน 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 ไม่ได้ครับ ฟันได เตล มาซ้าย เอ็มบัปเป้ แล้วทิสตองโด ไปได้ไหม ได้อยู่ครับทิสตองโด ให้มาเมสซี่ อังกาลาเมสซี่ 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 เมสซี่ เมสซี่ ไม่ได้ครับ แล้ว เอ็มบัปเป้ เมสซี่ เมสซี่ แทงมา ดานี่ อะไรเนี่ย เอ้า ไอ้เหี้ย วานไนท์ ไอ้สัตว์ เฮ้ย เดี๋ยว วานไนท์ ไอ้น้อง อู้ย เมื่อกี้แม่งเกือบเสียวแล้วผม วานไนท์ เอ็มบัปเป้มา ขึ้นเกมลุก อ้าว เฮ้ย อาจารย์เป่าหรือเปล่า เอ็มบัปเป้ผม
Two added minutes has been indicated.
ยิง เป็น ลูกขนุนเลยครับโคเบลยังเซฟนะผม เกมนี้ต้องชื่นชมนายทวารนะ โคเบลนะครับผม เซฟได้ดีมาก เมสซี่ โอ้ต้องลุ้นจากลูกอันนี้แล้วผมลูก corner นะ ต้องสวนกลับไว้นะผมคิกเคาน์เตอร์แล้ว ไปครับ ต้องสวนแล้ว นี่ มาแล้ว โอ้ อะไรวะ อาจารย์ให้เป่าให้หน่อยนะครับผม แมตช์นี้ก็เสมอไหมครับ ไม่ค่อยได้ขึ้นเกมรุกเลยนะครับผมจะพูดว่าได้ขึ้นเนี่ยไม่ได้ยิงสักลูกเลยนะผมเกมนี้ อิชิอิมาคุมก็ผมว่าเล่นสไตล์เอาไว้ไม่ค่อยเป็นนะผมอาจจะเป็นที่ผมแล้วครับแต่ว่าก็เป็นที่โค้ชค่าพลังน้อยเกินนะผม นะ ผมว่าทางที่ดีก็กลับไปใช้ คอปดีกว่านะผมตามที่เราถนัดนะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมขอคอนเทนต์อีกเช่นเคยนะครับ